สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันจะมาเล่าประสบการณ์จริง เกี่ยวกับการรื้อย้ายศาลาพักผู้โดยสารออกจากที่ของเราศาลาพักผู้โดยสารที่หลวงเขาทำนะคะ ออกจากที่ของเรา นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะ นะคะ บางท่านไม่ทราบว่า อุ๊ย ศาลาพักผู้โดยสารเนี่ย มาสร้างอยู่ในที่ของเราได้ยังไงนะคะ บางทีที่ที่เราครอบครองมานานเนี่ยเราไม่ได้ไปดูแลเนี่ย ทางเจ้าของพื้นที่อย่างอบต.หรือเทศบาลเนี่ย เขาก็มีประชาคมหมู่บ้านว่าสมควรจะสร้าง ศาลาพักผู้โดยสารอยู่ริมถนน ทีนี้เวลาสร้างเนี่ยบางทีก็ไม่ได้แจ้งให้เราก็มี เราไม่ทราบมีแน่นอนค่ะ นะคะ ทีนี้ว่าถ้าเราต้องการใช้พื้นที่เนี่ยมันจะเกิดปัญหาแน่นอน อย่างเช่นเคสเนี่ยบุญนำค้าที่ดินน่ะซื้อที่เข้ามาใหม่ หนึ่งแปลง เพื่อที่จะมาแบ่งขายเหมือนเดิมนะคะ แล้วที่แปลงเนี่ยมีศาลาพักผู้โดยสารอยู่หน้าที่ขวางอยู่ตรงกลางเลยตรงกลางเลย สมมติว่าที่ดินเนี่ยกว้าง40 เมตรเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเลยตรง20 เมตรพอดี เกิดปัญหาแน่นอนค่ะ ใครคะจะซื้อที่ดินแปลงนี้เนี่ยเมื่อมีศาลาพักผู้โดยสารขวางอยู่หน้าที่ เพราะศาลาพักผู้โดยสารน่ะเขาสร้างอยู่ในที่หลวงก็จริงนะคะ แต่ว่า อีกครึ่งหนึ่งด้านหลังเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในที่เรา เราจะทำอย่างไร นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ การรื้อย้ายศาลาพักผู้โดยสารเนี่ย เราต้องไปที่อบต.หรือเทศบาลเจ้าของพื้นที่นั้นๆที่ที่ดินเราตั้งอยู่นะคะ ไปถึงเข้าไปหา กองช่างอบต.หรือเทศบาลเขาจะมีกองช่างเข้าไปหาผอ.เลยผอ.กองช่าง ของอบต.นั้นหรือเทศบาลนั้นไปแจ้งความจำนงว่า เราขอให้รื้อหรือย้าย นะคะศาลาพักผู้โดยสารเนี่ย ออกจากที่ของเราเพราะเกิดปัญหาอย่างไรแจ้งไป ทางอบต.กองช่างเขาก็จะมีหนังสือมาให้เรา กรอกข้อความ เราก็กรอกข้อความไปวันที่เท่านี้ เรามาแจ้งความจำนง เรื่องขอรื้อหรือให้ย้ายศาลาพักผู้โดยสารออกจากที่ของเรา นะคะโฉนดเลขที่นี้ตั้งอยู่ตำบลนี้ระวางอำเภอ เท่าไหร่ ลงอธิบายให้ละเอียด แล้วก็ลงท้ายก็บอกเลย ขอความนะคะขอความกรุณาช่วยรื้อย้ายรื้อหรือย้ายที่ดิน ศาลาพักผู้โดยสารออกจากที่ดินของเราเพราะเรามีความเดือดร้อนอย่างไรระบุไปค่ะกองการช่างเนี่ยเขาได้รับเรื่องแล้วเนี่ยเขาก็จะไปส่งให้ผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่ อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปประชุมลูกบ้าน ว่าศาลาเนี่ย มันเดือดร้อนกับเจ้าของที่อย่างไรจะรื้อย้ายไปไว้ตรงไหนดีนะคะใช้เวลาประมาณ3 เดือนค่ะ แต่ทำได้แน่นอนนะคะไม่มีอะไรค่ะที่ทำไม่ได้นะคะทำได้ทุกอย่างค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะบุญนำค้าที่ดินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ